สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมใบเมเปิลสีส้มนะคะกำลังสวยเลย ตอนนี้ตากล้องไม่ว่างนะคะ หาที่จอดรถอยู่ วันนี้วันเสาร์ด้วย มันคนมากันเยอะ แต่ตรงเนี้ยสวยมากเลยนะคะ มันเป็นทะเลสาบด้วย เป็นสวนสาธารณะด้วยนะคะ จะให้เห็นนี่ข้างๆสวยมาก แต่เราจะค่อยๆเดินไป นี่ให้เห็นนะคะ ใบเมเปิลสีส้ม แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นสีแดงนะ เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ น่าจะเป็นสีส้มก่อน สวยมาก <laughs> ต้องถ่ายเองนะคะ เพราะว่าตากล้องหาที่จอดรถอยู่ไม่รู้ตอนนี้ได้หรือเปล่า วันนี้วันเสาร์ที่ 16 ตุลา 2021 ค่ะ ตอนแรกเปลี่ยนใจแล้วหาที่จอดรถไม่ได้ น้ำมันก็ใกล้จะหมด ก่อนมาไม่ได้ดูน้ำมันนะคะ ก็เลยแถวนี้มีปั๊มก็เลยไปเติมน้ำมันมาก่อน ก็เลยคุยกันแบบว่า ไหนๆก็มาแล้ว ก็อีกคนก็ไปหาที่จอดรถ อีกคนก็ถ่ายไปก็แล้วกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ <laughs> ก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นถนนที่แบบมันก็ยาวนะ ยอมรับว่าสวยมาก อันนี้เพิ่งเคยมานะคะ เพิ่งเคยมาครั้งแรก คนที่เขามา เขาก็ไม่ได้บอกชื่อนะคะ เราก็หาที่อยู่ไม่ได้ จนเราเข้าไปหาใน Google ว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่เนี่ย มันมีที่ไหนบ้าง จนเราหาเจอ วันนี้วันเสาร์ที่ 6 ตุลา เอ้ย วันเสาร์ที่ 16 ตุลา 2021 นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเราเริ่มถ่ายจากตรงนี้ไป สวยมากเลย คนมาเยอะมาก นะคะ เราจะเดินไป ตามถนนเนี่ยนะ ไม่รู้ตากล้องหาที่จอดรถได้หรือยัง เดินไปข้างในดีกว่า เดินไปแถวใน เนี่ยรถก็จะ ทยอยมาเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะประมาณ ใกล้ๆเที่ยงแล้วมั้ง เนี่ยจะให้เห็นนะคะ แผนกล้องไปด้านหน้าด้านหลัง ให้เห็น 360 องศาเลย
家姐，家姐，你行行翻過呢度，出邊呢間間好埋啊！
ตรงนี้แถวนี้เขาเรียกว่าเลนตันนะคะ ก็อยู่ไกลจากบ้าน น่าจะขับรถมาประมาณ 30 40 นาทีได้
Hold on, one more time, one more time.
อาทิตย์หน้าไม่รู้ อาทิตย์หน้ามันไม่รู้มันจะร่วงไปหรือเปล่านะ เราจะเดินต่อไป แต่ว่าให้เห็นด้านข้าง บางทีก็กำลังเป็นสีเหลือง บางทีบางต้นก็จะเป็นสีส้ม สวยมากเลย เอาถ่ายรูปกันใหญ่ ตื่นตาตื่นใจ ตรงไอ้นั่นน่ะทะเลสาบเขาก็กว้างแบบ กว้างเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวว่าจะลองเดินไป แป๊บหนึ่ง กว้างใหญ่กว่าตอนนั้นที่ไป อีกที่หนึ่งอะนะคะ อันนั้นอยู่แถวแถวบ้าน ถ่ายเป็นช่วงๆไป
சிரி பாரு என்ன பாரு நேரம் இல்ல.
สีส้ม โอ้ยโดนแสงแดดก็บอก สวยมาก เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จจะถ่ายรูปมั่ง วันนี้โชคดีแบบมันไม่มีฝนนะคะ แล้วก็มีแสงแดดมาช่วยในการถ่ายทำ ก็สวย ถ้าฝนตกหรือว่ามันครึ้มอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบมืดๆหน่อย ถ้าเราไปปรับแต่ง ในการถ่ายทำ เอ๊ย ในคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไร แต่ว่าถ้ามีแสงช่วยเนี่ย ก็ มันจะสวยกว่าเยอะอะนะคะ อันนี้เข้ามาในร่มหน่อย ดูซิใส่เสื้อมาหนาเตอะไม่ค่อยหนาว Hi <laughs> Cute. <laughs> สวยงามจริงๆ ที่พื้นที่ที่เขาร่วงอยู่ก็แบบ ก็สวยเดี๋ยวเราจะไปเดิน ทางโน้นตอนขากลับ เราก็จะมาเดินอีกฝั่งหนึ่งอะนะคะ
நீ மேல நின்னு பரத்து.
คนก็เยอะมาก ต้องใส่หน้ากากนะคะ ใครไม่ใส่ก็ไม่รู้ไม่สนแล้ว ตัวเองก็ต้องใส่
我们就在这个。
ให้เห็นตรงพื้นนะคะ เราจะให้ดู ตรงพื้นที่ใบไม้ร่วงเยอะๆ
I don't know，就是他们打这个人，他就是那种一直在乱动的那种样子。
สวยอะ สวยมาก
ಅದೇ ಹಾಕ್ತೇನೆ ತಡಿ ಸರಿ ಮಾಡಿ ಹಾಕ್ತೇನೆ.
นี่ ตอนเช้า ให้เห็น ข้างบน
手机
<laughs> เด็กๆมาเล่นใบไม้แล้วแบบสวยเลย ถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอเสร็จเรามาถ่ายมั่ง ให้เห็นใกล้ๆเลย ว่าสวยงามขนาดไหน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงสะพาน เดิน อ้อมไปตรงนู้นนะคะ
Yeah, right now it's going slow, but it can go really fast.
เสียงลมเราก็ไม่กลัวแล้วเรามีไมค์ วันนี้ไม่ลืมเปิดไมค์นะคะ เปิดแล้ว วันนี้ดีเนาะไม่ค่อยหนาวอ่ะ วันนั้นไปในเมืองอะหนาวมาก เราบอกใส่เสื้อไม่ค่อยหนา เดินไปก็ปวดฉี่ไป หาที่ฉี่ก็ไม่ได้ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะ โอ้ตรงนี้ก็สวยอะ สวยกว่าวันนั้นอีกอะ วันนั้นว่าสวยแล้วอะ ก็เดินมาได้ครึ่งสะพานแล้วนะคะ แล้วก็แวะถ่ายรูปนิดหน่อย ต้องหลบไอตัวไอ้นั่นก็ส่งสัญญาณก่อน โอ้มีเป็ดน้ำ เป็ดน้ำเยอะเลย เป็ดน้ำอยู่ไกล เห็น มันจะเห็นหมดแหละ คุณหก เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ก็เลยหลบเขาก่อน นี่มีเรือคายักด้วย สองหนุ่มสาว เออไม่ใช่ เออใช่ มองไม่ค่อยออก สงสัยเรือไอ้นั่นมั้งเรือส่วนตัวเขามั้งเนี่ยเนาะ
ใช่ เรือเช่า
นี่เราก็มาสุด ปลายทางตรงนี้